ค่ะ วันนี้เราได้มาสัมภาษณ์แล้วก็ได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทไปแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองรีวิว Full Water ตัวนี้ดูนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เด่นของบริษัท อ่าดูดูจากแพคเกจจิ้งนะคะ ก็จะเป็นกล่องสีขาวฟ้า สีสันสดใสนะคะ ตัวหนังสือเห็น Full Water ชัดเจน เห็นตัวคอลลาเจนชัดเจน เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูข้างในกันว่าเป็นยังไงเนาะ ภายในจะบรรจุซีล สองสองซอง ในซอง ซีลมาอย่างดีนะคะ ข้างในน่าจะบรรจุประมาณ สิบห้า ซองต่อหนึ่งซอง เพราะว่าในกล่องจะมีสองแพ็ค แล้วก็ตัวที่เป็นตัวคอลลาเจนเนี่ย ก็จะเป็นสีสันแบบนี้ อ่า สีสันถ้าเปรียบเทียบกับท้องตลาดแล้วเนี่ย ก็น่ารักใช้ได้น่ารับประทานนะคะ ก็เห็นตัว Full Water ชัดเจนเห็นตัวคอลลาเจน เดี๋ยวเราลองแกะชงทานดูดีกว่าว่าคอลลาเจนของ Full Water เนี่ยกับท้องตลาดจะมีรสชาติเป็นยังไง แล้วก็กลิ่นเป็นยังไงนะคะ โอเค อันนี้ อันนี้เราจะมาลองตัดแล้วก็ชงทานดื่มกันดูนะคะ เอ่อ อย่างแรกเลยแนะนำก่อนว่า ให้เป็นน้ำน้ำเปล่าที่เป็นน้ำอุณหภูมิห้องอะนะคะ เพื่อที่จะได้เหมาะแก่การละลายตัวของเจ้าตัวคอลลาเจน Full Water ตัวนี้เพื่อละลายง่าย แล้วก็ชงในน้ำอุณหภูมิปกติก่อน เพื่อให้ตัว Full Water เนี่ยละลายเร็ว ส่วนใครที่ชอบรับประทานแบบเย็นหรือว่าชอบแบบเย็นๆแบบไม่ไม่ชอบแบบน้ำปกตินะคะ ก็ คนให้ละลายก่อน ให้ตัว Full Water ละลายหมดก่อน แล้วก็เติมน้ำแข็งหรือว่าส่วนที่เป็นน้ำเย็นอะตามลงไปได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองแกะกันดูเลย เทลงไปนะคะ แล้วก็ เราจะลองคน อืม คนเจ้า Full Water ของเราละลายแล้วนะคะ ใสแล้ว ตอนนี้สีใสแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดม กลิ่นดูดีกว่าเนาะ อืม กลิ่น กลิ่นหอมค่ะ หอมเลยแหละ เดี๋ยวลองชิมดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ อืม ก็รสชาติอร่อยเลยค่ะ ถือว่าอร่อยเลย แล้วก็ตัวน้ำเนี่ยใส แล้วก็รสชาติเนี่ยหวาน อมเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นของผลไม้น่าจะเป็นแคนเบอร์รี่อะค่ะ แบบหอมๆ แบบกลิ่นผลไม้แบบมากๆเลย รู้สึกแบบว่า ประทับใจแล้วก็ น่าจะกินง่าย กินง่ายเลยค่ะ กินง่ายเลยแหละสำหรับการรีวิววันนี้นะคะ ก็สรุปว่าเจ้าตัว Full Water ของเราเนี่ยเป็นที่น่าพอใจ เพราะว่าตัวน้ำเนี่ย เอ่อละลายเร็ว ทานง่าย ไม่มีกลิ่นคาว มีกลิ่นของผลไม้แคนเบอรี่นะคะ แล้วก็ส่วนเจ้า Full Water เนี่ยแนะนำให้กินติดต่อกัน เจ็ด วัน เพื่อประสิทธิภาพในการเห็นผลที่ชัดเจนนะคะ วันนี้ก็จบการรีวิวของเราไปเท่านี้นะคะ ก็ฝากเจ้าตัว Full Water ของเราด้วย ตัวนี้นะคะ ทานง่ายละลายเร็ว สีสันสดใส กลิ่นหอมสดชื่น กลิ่นแคนเบอรี่ กลิ่นผลไม้ แล้วก็รสชาติเนี่ยไม่คาวเลยทานง่าย เหมาะสำหรับผู้เพศทุกวัยที่ต้องการเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ ส่วนตัว Full Water เนี่ยแนะนำให้กินติดต่อกัน เจ็ด วัน เพื่อการเห็นผลอย่างต่อเนื่องนะคะ จบแค่นี้ บ๊ายบาย